ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีหุ้น IPO เข้ามาหลายหุ้นด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเป็นหุ้นของบริษัทที่ชื่อว่า MPJ โลจิสติกส์ จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MPJ นะครับก็เป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจรนะครับธุรกิจหลักๆเขาก็แบ่งเป็น4ขาด้วยกันนะฮะขาแรกก็คือธุรกิจการขนส่งทางบกนะครับแล้ว2ก็คือธุรกิจบริหารลานตู้คอนเทนเนอร์นะครับ3ก็คือธุรกิจจัดการขนส่งระหว่างประเทศแล้วก็4ธุรกิจคลังสินค้านะครับก็เป็น4ขาหลักนะฮะสำหรับตัวของ MPJ นะครับก็เข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนแล้วครับว่า นับจากนี้ไปนะครับในแง่ของ แนวโน้มทิศทางของ MPJ เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของผลประกอบการเนี่ยจะมาชดเชยในแง่ของ dilution effect จากการเพิ่มทุนก่อนหน้านี้ได้อย่างไรนะครับและที่สำคัญคือจะ เรียกความเชื่อมั่นสำหรับในแง่ของ IPO กลับมาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณจีรศักดิ์มานะตระกูลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท MPJ โลจิสติกส์ จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MPJ นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณจีรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมก็ดูแล้วหลังจากเข้าตลาดมานะครับหลายคนก็จับตาดูฮะเรื่องแรกก่อนเนี่ยเอาขอถามเป็นนิดหนึ่งครับว่าเราจะประชุมบอร์ดเพื่อพิจารณางบไตรมาส 3วันไหนเมื่อไหร่ครับ
เราจะประชุมประมาณวันนี้หรือไม่คิดว่าน่าจะเป็นวันนี้ครับช่วงเย็นๆนะครับ
วันนี้ช่วงเย็นก็ถ้า
ครับครับ
ช่วงบ่ายๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
ครับ
อนุมัติงบของ Q3 ที่จะประกาศภายในวีคนี้หรือวีคหน้าเนี่ยแหละครับ
ครับอืมครับ
นะครับก็เดี๋ยวก็คงจะประกาศออกมานะครับถ้าดูจากครึ่งปีแรกแล้วก็ดูจากเทียบไตรมาส 3เนี่ยเท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ย น่าจะเป็นไปตามความคาดหมายไหมถ้าดูเบื้องต้นนี้มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ไหมฮะในไตรมาส 3สำหรับเรื่องของงบ
ตัวงบนี่เราน่าจะเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้อะครับว่าน่าจะอาชีเป้าที่เราได้ตั้งเอาไว้อะครับแล้วเดี๋ยวผลน่าจะเห็นกันสักวันสองวันนี้น่าจะเห็นแล้วครับแต่ทิศทางน่าจะโอเคครับ
น่าจะโอเคทิศทางน่าจะดีนะฮะนะครับ
อืมครับน่าจะโอเคครับครับ
ถ้ามองไปข้างหน้านิดหนึ่งครับดูแล้วโอเคละส่วนช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับMPJ เนี่ยมี ประเด็นหรือว่ามีในแง่ของ พัฒนาการอะไรที่น่าสนใจบ้างครับในช่วงที่เหลือของปีนี้ฮะ
ตัวปีนี้นะครับก็คิดว่าหลายๆอย่างน่าจะเป็นไปตามเป้าของที่เราวางแผนไว้อะครับ
อือฮึ
ก็คืออย่างตัวโกดังเนี่ยเราก็มีการส่งมอบไปแล้วนะครับอันนี้น่าจะรับรู้รายได้ของไตรมาสสาม
อือฮึ อือฮึ
อย่างชัดเจนที่จะเห็นนะครับแล้วส่วนไตรมาสสี่เนี่ยเราก็มีตัวลานตู้เองหรือตัว freight forwarder เองที่น่าจะเป็นช่วงปลายปีที่น่าจะมีการ การส่งออกเยอะๆเพื่อที่จะทันตัวคริสต์มาสนะครับเราน่าจะมีตัว
อือฮึ
ส่งมอบ
ครับ
ปริมาณตู้ที่คิดว่าในช่วงเดือน
อือฮึ
11เนี่ยครับน่าจะ
อือฮึ
เยอะระดับหนึ่งเพราะว่าอย่างที่ทราบกันก็คือช่วงปลายปีช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาจะมีการนำ
ครับ
มีการสั่งสินค้าไปเพื่อที่จะไปจำหน่ายในช่วงคริสต์มาสครับ
ครับ
อืมอืมอืมนะครับ
ครับผมครับ คือจนถึงปัจจุบันเองเนี่ยนะครับทิศทางผลประกอบการของบริษัทเนี่ยนะครับถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มาตั้งแต่ต้นปีหรือยังครับและดูแนวโน้มทั้งปีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างที่ เคยกล่าวไว้ตั้งแต่แนะนำบริษัทมาก่อนเข้า IPO อะครับว่าบริษัทของเราเป็นบริษัทที่มีรายได้ที่มีความมั่นคงนะครับจะ
ครับ
ครับ
ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆเติบโตในตัว strategy ที่เราได้วางไว้อะครับเพราะว่าเรามีรายได้ที่แบบจะเป็นลักษณะแบบสม่ำเสมอครับ
อือฮึ
แล้วก็ตามแผนปีนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะตรงตามเป้าครับส่วน ในปีหน้าเนี่ยก็จะมีแผนที่เคยกล่าวไว้แล้วในตัวก่อน IPO อะครับ
ครับอืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยอย่างที่คุณจิรศักดิ์พูดถึงในไตรมาส4เนี่ยจะเป็นช่วงของการขนส่งเยอะเนี่ยถือว่าเป็นช่วง high season ไหมช่วงเนี้ยของเรา
ใช่ครับช่วงประมาณสักพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเลยครับจะเป็นเริ่มช่วง high season ครับแล้วก็จะต่อเนื่องไปถึง ช่วงต้นปีประมาณสักกุมภามีนาเนี่ยครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นถ้าดู
ครับผม
cycle ของตัวธุรกิจของเราที่เป็นปกตินะฮะก็คือว่าไตรมาส4ไตรมาส1จะดีไตรมาส2 ไตรมาส3อาจจะย่อตัวลงอันนี้ป่ะประมาณนั้นป่ะฮะถ้าดูจาก
ใช่
cycle ของเรา
ประมาณนั้นครับเพราะว่าอย่างไตรมาสหนึ่งเนี่ยอย่างไตรมาสเนี้ยก็
ครับ
มีเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่อะครับส่วนไตรมาสสองก็มีช่วงตัวตรุษจีนของเมืองจีนเนี่ยครับ
อืม อืม
ส่วนไตรมาสสามเนี่ย ส่วนไตรมาสสองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันอาจจะมีช่วงวันหยุดของตัว
ครับ อืม
สงกรานต์อะไรพวกเนี้ยครับมันก็จะเป็นตาม
อืม อืม
ลูปเวลาครับ
อืมตาม season ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยผมมองข้ามไตรมาส3ไปแล้วล่ะผมมองไตรมาส4ไตรมาส1ได้ไหมครับว่าเอ๊ะดูจากไทม์ไลน์อย่างที่คุณเจรศักดิ์บอกเอ๊ะจะมีไตรมาส4จะมีอะไรเข้ามาอีกตรงนี้ก็ถือว่าทิศทางน่าจะดีถ้าดูจากตรงนี้ถูกป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อืมนะครับ
ของเราเนี่ยหากเทียบกับคู่แข่งขันเนี่ยนะครับเรามีจุดเด่นแล้วก็มีโอกาสทางธุรกิจอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างตัวจุดเด่นของเราที่เรานำเสนอคือเรานำเสนอตัวความครบวงจรนะครับที่เรามีตัวให้บริการทั้งสี่ตัวที่เคยกล่าวไปไว้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวขนส่งเองลานตู้เอง
ครับ ครับ
freight forwarder เองหรือว่าโกดังสินค้าให้เช่าอะครับตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่เรา
อืม
ได้จุดเด่นของเราในส่วนหนึ่งก็คือว่าเราน่าจะเป็นหุ้นตัวแรกๆที่เข้าตลาดที่เป็นตัว ตัว ตัวบริหารตัวลานตู้บริหารลานตู้คอนเทนเนอร์ครับเพราะว่าอย่างตัวลานตู้คอนเทนเนอร์เองเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่
อืม ครับ
ได้รับเป็นเงินสดด้วยครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นตัว ที่เราเป็นตัวหลักของเราอะครับผม
อืมนะครับแหมถ้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่าสัดส่วนอีกสักทีฮะสัดส่วนรายได้ของเราเนี่ยถ้าเทียบกับสี่ขาด้วยกันนะครับผมเรียกเป็นสี่ขานะครับว่าไอ้สี่ขาธุรกิจของเราเนี่ยหลักๆตัวนี้ยังเป็นตัวไหนอยู่ครับที่เป็นตัว
ครับอืม
อย่างนี้ครับตัวถ้าเป็นตัว revenue รายได้หลักของเราประมาณ 50%นะครับจะมาจากตัวขนส่งทางบกนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนหลังตู้คอนเทนเนอร์เองเนี่ยประมาณสัก 30%
ครับอือฮึ
นะครับ
อืม
ส่วนตัว freight forwarder เองเนี่ยประมาณเป็นสัดส่วนประมาณสัก 15%
อือฮึครับ
นะครับส่วนตัว โกดังสินค้าเองตอนนี้เนี่ยที่เริ่มส่งปีนี้แล้วเนี่ยก็จะประมาณสัก 3-5%ครับผม
อืมนะครับ
ส่วน revenue เนี่ยมัน
ครับ
ครับ
จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ
อือฮึ
เนื่องจากเอ้ยตัวผู้ผิดครับตัวกำไรของเราตัว margin ของเราเนี่ยมันจะแตกต่างตามสัดส่วนนิดนึงนะครับก็คือว่าถึงแม้ว่าตัวลานตู้คอนเทนเนอร์เองเนี่ยจะปีแชร์
อือฮึ
revenue ประมาณ33สัก30%
ครับ
แต่กำไรของเราประมาณสัก50-60%ตัวนี้เนี่ยเรามาจากตัวลานตู้เป็นหลักอะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัว
อ๋อ ครับ
ขนส่งกับตัว freight เนี่ยก็ไล่เลี่ยกันมาครับก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
อืม ครับ
margin หลักๆของเราจะมาจากตัวลานตู้ซึ่งก็จะเป็นแผนว่าเราจะมีการเพิ่มลานตู้เพิ่มขึ้นในปีหน้าด้วยครับ
อืม ครับ
ครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นสัดส่วนคือถ้าเป็นรายได้เนี่ยโอเคดูเหมือนขนส่งอาจจะเยอะกว่าในเชิงของตัวเลขนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
ครับผม
margin แล้วลานตู้จะดีกว่า เพราะฉะนั้นน่ะ
ครับ
คุณเจรศักดิ์จะกำลังมองว่าไอ้ด้วยที่เราเข้าตลาดปุ๊บเนี่ยเรามีเงินเนี่ยแล้วเราไปลงทุนขยายในแง่ของลานตู้นั่นก็ตัวของ margin เนี่ยมันจะถ่างเข้าไปด้วยถูกป่ะฮะถ้าดูจากตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับก็อย่างที่จะกล่าวก็คือว่าตอนหลังจากเราเข้า IPO เนี่ยครับแผนที่เราจะขยายในธุรกิจหลัก
ครับ
ในตัวธุรกิจของปีหน้าเนี่ยครับ
ครับ
เราจะมีการเปิดร้านตู้เพิ่มขึ้นที่กรุงเทพและเราก็จะมีการก่อสร้างตัวโกดังสินค้าเพิ่มขึ้นที่แหลมฉบังและตัวระยองครับ
อืม อืมอืมอืมนะครับครับ
ครับผม ครับครับอย่างเรามองว่าภาพรวมของเศรษฐกิจไทยที่ค่อยๆทยอยฟื้นตัวนะครับบวกกับของต่างประเทศเองเนี่ยนะครับหลายประเทศเองก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาต่างๆนะครับดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาลงจริงๆตรงนี้มันมีความสัมพันธ์กับธุรกิจที่เราทำมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็อย่างตัวที่ เพราะอย่างที่เราอิงไว้ครับว่าธุรกิจของเราเนี่ยครับว่าเราเป็นธุรกิจที่โลจิสติกที่อิงกับตัวตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์เองก็คือตัวอิงเกี่ยวกับตัวนำเข้าส่งออกอะครับก็
อืม
ถ้าลักษณะว่าค่าเงินอ่อนลงอาจจะทำให้มันก็จะทำให้ตัวค่าเงินบาทอ่อนลงเนี่ยก็จะทำให้ตัวการส่งออกเราดีขึ้นเราก็จะอิงกับตัวกระแสตัว การส่งออกนำเข้าที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เป็นหลักครับ
อื
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม อืมอืม
จุดที่น่าสนใจถ้าผมจับประเด็นนะฮะคือ1ก็คือไตรมาส4เป็น high season แล้ว2เนี่ยด้วยสถานการณ์ที่สหรัฐอเมริกานะทำให้ค่าเงินบาทตัวนี้ทะลุ34ไปแล้วเนี่ยแสดงว่าเราได้2ขาถูกไหมขา1การเติบโตของรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นอีกขาหนึ่งก็คือด้วยค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยมันเป็นตัวตอกย้ำในแง่ของกำไรเพิ่มขึ้นอันนี้ ถ้าอนุมานแบบนี้จะใช้ได้ไหมครับ
พอได้ครับพอได้ครับก็อย่างที่ทราบกันว่าเงินบาทเนี่ยการส่งออกมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ
ครับอืม
อืม ครับอ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราก็มีการเติบโตด้วยนะครับอีกสักเรื่องนะครับกรณีของ
ครับครับ
เรื่องของ สงครามการค้าที่จะเกิดขึ้นไหนๆก็พูดถึงต่างประเทศแล้วเนี่ยเอ๊ะตรงนี้เนี่ยของเราเนี่ย ถือว่าจะได้ประโยชน์หรือต้องกังวลอะไรไหมว่าดูแล้วทรัมป์เข้ามาเนี่ยมันมีเรื่องของจีนกับอเมริกามีแน่ๆคือ trade war เอ๊ะตรงนี้ของเราไปเกี่ยวพันด้วยไหมหรือไม่เกี่ยวพันหรืออาจจะได้รับผล เชิงบวกเชิงลบในทางอ้อมอย่างไรบ้างไหมครับ
ถ้าในระยะสั้นเนี่ยครับเราต้องดูว่านโยบายของทางอเมริกาเองเขาจะเริ่มต้นเมื่อไหร่อะครับแต่ถ้าอย่างตัว
อือฮึ
trade war เองเนี่ย
ครับ
ตัวนี้เนี่ยมันอย่างที่เราจะ ได้รับก็คืออย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามี trade war อย่างที่จีนเองเนี่ยที่เขาไม่สามารถนำเข้าส่งออกตรงไปที่อเมริกาได้เพราะว่าจะโดนตัว
ครับ
trade war ตัวนี้ครับภาษีเขาก็จะย้ายฐานการผลิตมาที่ประเทศไทยครับซึ่งจะทำให้ตัวนี้เรามองว่าเมืองไทยเราน่าจะมีโอกาสเพราะว่าเขาก็จะเลี่ยง
อือฮึ อือฮึ
trade war โดยการมาผลิตที่เมืองไทยและส่งออกไปที่อเมริกา
อืม
ตรงนี้ก็จะทำให้เมืองไทยเรามีโอกาสที่จะ
อือฮึ
ได้รับผลประโยชน์นะครับ
อ๋อพอย้ายฐานปุ๊บเราก็ได้ทางอ้อมเพราะเราขนส่งออกไปถูกไหมฮะจากบ้านเรา
อืมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมีอีกสักเรื่องหนึ่งครับโอเคแหละว่าด้วยภาวะตลาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยและ
ครับ
2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเราเข้าเทรดในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยโอเคละราคาหุ้นก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังมากนักในฐานะ CEO นิดหนึ่งฮะจะให้ความเชื่อมั่นหรือเรียกความเชื่อมั่นกับนักลงทุนอย่างไรนะครับในแง่ของหุ้นของเราว่าโอเคละแม้ว่าเข้าเทรดเนี่ยอาจจะต่ำกว่าจองแต่ว่าถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยจะบอกกับนักลงทุนอย่างไรดีครับ
อย่างนี้ครับก็วันนี้อยากจะขอตรงนี้เป็นที่ โอกาสที่จะมาอธิบายครับว่าอย่างบริษัทของเราตอนนี้นะครับก่อนเข้าเนี่ยเราได้มีข่าวว่าบริษัทของเราเนี่ยมีการให้
ครับ
discount ส่วนลดกับทางคนที่ซื้อ IPO นะครับแล้วก็มีการนำหุ้นเก่าเนี่ยที่เป็นผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยออกมาจัดจำหน่ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากจะออกมาขอยืนยันว่าข่าวที่ออกไปของบริษัทเราตอนนี้เนี่ยตัว
ครับ อือฮึ ครับ
discount เนี่ยเราไม่ได้มีให้เจ้าใดเจ้าหนึ่งเลยหรือแม้
อืม
ครับ
กระทั่งตัวผู้บริหารเองหรือเป็น CEO CFO ทุกคนก็ซื้อในราคาเดียวกันกับนักลงทุนที่6บาทนะครับ
อือฮึ
ส่วน2เนี่ยตัวผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยตอนนี้เราอยากจะยืนยันเรามีการตรวจเช็คกับให้ FA ตรวจเช็คกับทางตลาดแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราการันตียืนยันว่า 100% ผู้ถือหุ้นเก่ายังอยู่ครบทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปคัดตัวรายชื่อผู้ถือหุ้นแล้วเราจะส่งให้กับสื่ออีกที
อือฮึ
ส่วนทิศทางของราคาตอนนี้นี่นะครับก็ราคาของหุ้นเราก็ลงมาในระดับหนึ่งแล้วเราอยากจะกล่าวว่าหุ้นของเราเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราเข้า
อืม ครับ อืม
IPO แล้วเนี่ยเราเซ็ตค่า
ครับ
PE อยู่ที่ 13 เท่านะครับ
อือฮึ
ซึ่งถือว่าไม่ได้สูงก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ต่ำของกลุ่มในธุรกิจเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มีความมั่นใจว่าหุ้นของเราเนี่ยมีความเหมาะสมในเรื่องราคาและยิ่งตอนนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ด้วยราคา IPO ที่ลดต่ำลงตอนนี้นะครับเรามองว่าน่าจะเป็นจังหวะที่นักลงทุนเนี่ยที่มีความสนใจเนี่ยลองเข้ามาศึกษาและเข้ามาศึกษาและ
ครับ อืม
ศึกษาและซื้อดูครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ PE เนี่ยมันน่าจะลงไปประมาณสัก 8-10 แล้วครับซึ่งถ้าเทียบในกลุ่มอุตสาหกรรมตอนนี้เนี่ยถือว่าต่ำมากแล้วครับอยากให้นักลงทุนมีความมั่นใจว่าหุ้นเราเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
มีการทำธุรกิจจริงๆเรามุ่งมั่นที่จะทำธุรกิจเรามีแผนที่จะเติบโตจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวลานตู้คอนเทนเนอร์เองหรือตัวโกดังสินค้าที่เรากำลังจะ
อือฮึ ครับ
สร้างเพิ่มในปีหน้าครับซึ่ง
อือฮึ
ในปีหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ยเนื่องจากตัวโกดังเองหรือว่าตัวลานตู้เองเนี่ยครับเขาจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณสักอย่างตัวลานตู้เนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณสัก6เดือน
ครับ อืม
รายได้ก็จะรับรู้ประมาณสักไตรมาส3
ครับ
ถึงไตรมาส4
อืม
หรือแม้กระทั่งตัวโกดังสินค้าเองเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณสัก10เดือนก็จะรับรู้ประมาณสักไตรมาส4หรือต้นปี69นะครับซึ่งจะทำให้ปีหน้าเนี่ย
อือฮึ อือฮึครับ
รายได้ของเราเนี่ยน่าจะขึ้นมาสัก 20% และจะขึ้นไป 40% ในปี69ครับผม
ครับผมครับขอย้อนกลับมาตรงที่จะมีการแจ้งหรือ
อืม
recheck กับรายชื่อผู้ถือหุ้นอีกทีหนึ่งตรงนี้คาดว่าเราจะมีการปิดสมุดได้ประมาณสักช่วงเวลาไหนครับ
เราไปยื่นเรื่องแล้วครับตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วครับก็บอกว่าภายในอาทิตย์นี้น่าจะ
อืม
อืม
อัปเดตแล้วเดี๋ยวจะ ส่งไปทางผู้สื่อข่าวทุกคนครับผม
อืมอืมนะครับเอาละฮะอันนี้ก็ถือว่าเอาละว่าเรื่องของราคาหุ้นก็ว่ากันไปตามตลาดและที่สำคัญคือแหมดูแล้ว
ครับอืมครับ
PE ล่าสุดไม่ถึง10เท่าแล้วนะฮะถ้าเทียบกับ PE กลุ่มของโลจิสติกส์เขาไปกันเกือบ20อันนี้ก็แล้วแต่นักลงทุนก็อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณจีรศักดิ์ครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ นะฮะคุณจีรศักดิ์มานะตระกูลนะครับ CEO ของทาง MPJ นะครับก็โอเคละเรื่องของทิศเอาเรื่องของตัวธุรกิจก่อนนะก็ถ้าเป็น
อืมครับ
season ก็ อย่างเนี้ยแต่เป็น
คือ
season ของ high season คือ Q4 Q1
ใช่
แล้วก็ Q2 ก็อาจจะ
ครับ
drop ลงมา Q3 ก็จะ drop อยู่แต่ว่ามันจะมี3กับ4
ครับ ครับ
ไอ้4กับ1เนี่ยจะดีนะครับนะฮะ
ครับ ครับผมลองจับเขาเรียกว่าเขาเรียก
ครับ
อ่านอ่านคำพูดอ่านคำตอบดูนะครับดูแล้วทิศทางของบริษัทเนี่ยมันดูแล้วไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะ
อือฮึ ครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะถ้าดูตัวธุรกิจนะ
นะ เท่า ดูตัวธุรกิจนะครับแล้วก็เราฟังจากคำพูดดู
อ่า ครับ อือฮึ
นะครับดูน้ำเสียงดูการตอบดูอะไรต่างๆดูก็ดูโอเคนะดูโอเคครับ
อืม ก็ ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะครับอย่างที่บอกว่าเอาเบื้องต้นไทม์ไลน์นะคุณธนชัยครับเอาเบื้องต้นของไตรมาส4เรื่องของงบไตรมาส 3ที่คุณเจศักดิ์บอกว่าอาจจะวันนี้แหละประชุมบอร์ดเนี่ยก็เดี๋ยวเราภายใน
ครับ ครับ อืม
ถ้าปกติถ้าประชุมบอร์ดก็ภายในวันนี้หรืออาจจะพรุ่งนี้เช้าก็อาจจะก็จะดูละ
อืมดู ส่วนใหญ่ก็จะประชุมบอร์ดเสร็จแล้วก็จะแจ้งเลยอะนะแจ้งเลยนะครับแจ้งเลย
แจ้งเลยแจ้งเลย ไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้นะ
ใช่ครับใช่
โดยประมาณนั้นนะครับแล้วก็
ครับครับ
ต้องบอกไว้ก่อนนะไตรมาส 3อาจจะไม่ใช่ไตรมาสที่ดีของ MPJ นะตาม
อืมครับ
season เขานะ
ครับ
เพราะไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยจะดีแล้วก็ที่สำคัญไทม์ไลน์สำคัญคือไตรมาส4เนี่ยมันจะมีลานตู้ที่เขาจะมีการบันทึกในไตรมาส4นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ปีหน้าก็เรื่องของการลงทุนนะครับก็จะได้เห็นผลก็ประมาณสักครึ่งปีหลังนะเรื่องของตู้แล้วก็เรื่องของลาน
อืม อื ม ครับ
ตัวที่ในแง่ของ โลจิสติกส์อื่นๆนะครับก็น่าจะได้เห็นประมาณสักปลายปีนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจว่าเป้าหมายเขา 20% นะแล้วก็อาจจะได้เห็นปีหน้าเนี่ย 40% ในแง่ของการเติบโตอันนี้ก็ในเชิงของตัวธุรกิจนะครับแล้วก็ทางผู้บริหารยืนยันใช่ไหมคุณธนชัยครับ
ครับ
เรื่องแรกไม่มี discount
ไม่มี
ไม่มีนะฮะสองก็คือ
ไม่มี กลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมยังถือกันครบ
ยังถือกันครบเดี๋ยวรอปิดสมุดนะ
ครบ ครับ
ว่าใครหายไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวของ MPJ นะครับ